วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ จะถามดิฉันว่ารอคอยไหมรอคอยแน่ๆการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านเนี่ยจริงๆศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆเลยนะคะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่จะออกมาสู่สายตาประชาชนหรือออกมาอาจจะเป็นในเวทีที่ไม่ได้ใกล้ในกรุงเทพเลยอาจจะเป็นต่างจังหวัดซึ่ง จะสัมผัสกันได้ง่ายมากกว่าแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจาก ศิลปินพื้นบ้านท่านนี้ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมยังจะจำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะว่าแม่ศรีนวลได้มาแสดงบนเวทีแห่งนี้เมื่อปีอะไรมีแฟนประจำอยู่ไหมคะเมื่อปี 2557 มีใครมาดูมั่งเอ่ย มีมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกลับมาในบรรยากาศเก่าๆแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งและขอให้ทุกท่าน ปรบมือต้อนรับแม่ศรีนวลขำอาจด้วยค่ะ หันผิดด้านแม่จ๋า <laughs> เลยจะหันทางนี้แม่ก็มาทางนี้
เราไม่ได้คุยกันเนาะ
สวัสดีค่ะเราไม่ได้คุยกันว่า
ไม่ได้ซ้อมว่าออกทางไหน
ออกทางไหน
แม่ตามสบายสบาย
แต่เราคุยกันทุกเรื่องนิดนึงค่ะ ขาตั้งไมค์มันสูงไปไหมดูตัวแม่สิแล้วแม่จะร้องได้ยังไง
สูงไปสูงไป
แม่จ๋า 2557 ที่ผ่านมา แม่ไม่ได้มายืนบนเวทีแห่งนี้แต่ว่า ก่อนหน้านั้นนี่นานมาก
เคยมาเหรอ
แม่ไปที่ศูนย์สังคีตศิลป์ที่ผ่านฟ้าไง
ใช่ใช่นั่นที่นั่นประจำ
ใช่ที่นั่นประจำก็คือตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเวทีศิลปวัฒนธรรมของธนาคารกรุงเทพนะคะแล้วก็แม่ก็จะไปพร้อม
พ่อหวังค่ะ
พ่อหวังวันนี้พ่อหวังมาไหมคะ
ไม่มา
ไปตามได้ไหม
ไม่ต้องมา
ให้ดิฉันดูได้ไหมคะ
ไม่แนนจะตามเอง
ไม่มา
แนนก็ไม่ไหว <laughs> เรามาดูเพราะว่าพ่อแน่นอนเลยพ่อต้องถ่ายทอดกลเม็ดเคล็ดลับวิธีการแสดงหรือมุกอะไรไว้ให้แม่
<laughs>
เราก็ต้องตามพ่อนะ
ค่ะ
ก็พ่อมายังไงเราก็ต้องตามพ่อไปพ่อบอกว่าลำตัดอ่ะไม่จำเป็นจะต้องหยาบคาย
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
พ่อห่วงมากค่ะขนาดเจ็บ3 ปีพอไปเล่นกลับมาตี 2ตี 3ตื่นมาจะถามว่า วันนี้เล่นหยาบหรือเปล่า
โอ้โหแสดงว่าพ่ออันนี้คือเป็นอย่างแรกที่อยู่ในใจ
พ่อห่วงมาก
ได้
ก็ห่วงหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ นั่นถามดีกว่าว่าณเวลาที่พ่อไปแล้วแม่ต้องเป็นทั้งพ่อและแม่ของวง มีความเข้มแข็งแน่นอน
ก็ต้องเข้มแข็งนะ
ปัจจุบันเนี่ยฟอร์มทีมยังไงคะการแสดง
ก็ พูดถึงทีมนะคะเมื่อตอนพ่ออยู่ก็ยังไม่กี่คน
ค่ะ
พอพ่อเสียแล้วทุกคนก็จะเอามาช่วยกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เยอะมาก
เพราะว่าดิฉันเห็นด้านหลังเวทีอะค่ะท่านผู้ชมมีเด็กๆเยอะมาก
จาก พวกนักศึกษา
ค่ะ
วไลยอลงกรณ์แล้วก็
อ๋อ
นักเรียนจากเขาเตียนลพบุรี
อ๋อ
ค่ะก็จะมาด้วย
มันเป็นความชื่นใจนะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าศิลปวัฒนธรรมประเภทนี้ลำตัดเนี่ยพื้นบ้านเนี่ยยังได้ถูกส่งต่อให้กับเยาวชน
ตอนนี้ทำอยู่
และนอกจากที่รับงานแสดงตอนนี้งานแสดงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พอมันไม่ชุ่มเหมือนสมัยก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็มีแต่ว่าก็ห่างหน่อยนึง
ค่ะ
แต่เราก็อยู่ได้เราอยู่แบบพอเพียงสิใช่ไหมื
อ ม
ก็เราบอก คนก็ถามเหมือนกันนักข่าวไปถามว่าอยู่ได้ยังไงงานน้อยก็เอ้าเราต้องอยู่ได้เรามีน้อยเราก็ใช้ให้น้อย
อ่า
มีมากเท่าไหร่เราก็ใช้ให้น้อยลง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเพราะว่าวิธีคิดแบบนี้เนี่ย ยังไงก็ไม่มีใครกล้าโต้เถียงแน่นอนใช่ไหมแล้วเราก็จะมีมากขึ้น
ใช่ค่ะ
และแนนอยากทราบว่าถ้า เด็กๆเด็กๆในรุ่นใหม่เนี่ยเขามาเรียนกับแม่ เขามีแววไหมมีแววที่จะเป็นแบบเราได้ต่อไปในอนาคต
มีค่ะมีเยอะ แต่เขาต้องเรียนนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่แม่ก็ไม่ได้บอกเขาว่าเธอต้องหัดให้แน่นะให้เป็นนะ เอาค่ะหัดพอรู้ว่าลำตัดร้องยังไงเพลงพื้นบ้านอีแซวเพลงฉ่อยร้องไงให้รู้แล้วเข้าไปเป็นครูสอนไปแล้วเขาจะได้ไปสอนต่อได้ต่อยอดไป
ค่ะ ค่ะ โอ้เป็นที่เรื่องเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจแล้วก็ศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพขอให้กำลังใจแม่แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอแม่ทุกปีเนื่องจากการแสดงมันต้องสลับสับเปลี่ยน
ไม่เป็นไรก็ขอให้ได้มาเถอะ
<laughs> ยินดีค่ะเพราะว่ายังไงลำตัดเนี่ยนะก็ต้องเป็นแบบเป็นตอนนี้เป็นต้องเป็นแม่ศรีนวลแล้วอย่างแม่ขวัญจิตเราเชิญมาก็ยังเป็นเพลงพื้นบ้านอื่นๆได้
อีแซว
อีแซลหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะคะไม่เป็นการเสียเวลาแม่มีอะไรฝาก
ค่ะ ลำตัดเนี่ยมันก็ได้ทุกอย่างเขาเรียกลำตัด
ค่ะ
ลำก็คือเพลงยาวกลอนยาว
ค่ะ
ตัดเอาสิ่งละอันพันละน้อยเข้ามาแสดงอีแซวเพลงฉอยเพลงเรือเพลงขอทานเพลงเกี่ยวข้าวได้หมด
อืม ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นแม่จะบอกว่าแนนอีแซลแม่ก็ทำได้ใช่ไหมเพลงเรือ
ไม่ ร้องได้ร้องได้
อ๋อร้องได้
ร้องได้
ค่ะไม่เสียเวลาแล้วแนนขอมอบเวทีนี้ให้กับแม่ศรีนวลขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
ทำไมไม่เปิดไฟให้แม่เห็นคนดูบ้างล่ะ โอ้แม่เล่นแล้วไม่เห็นคนดูมันก็เหมือนหลับตาเล่นเนาะเหมือนหลับตาร้องอะเนาะเราต้องเห็น